เดี๋ยววัยรุ่นขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นี่มีแต่วัยรุ่นล้วนๆเลยนะนี่เนี่ย โอ้ไม่น่าเชื่อ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นหายาก รอแป๊บเดียวขอไหวพี่น้องก่อนเนาะสบายดีไหม แล้วกำนันยกอยู่ไหม มานี่ดีละให้แกนั่งอย่างนั้นแหละเห็นเมียมาเต้นอ่ะดีแล้ว ถ้าเต้นตั้งผัวตั้งเมียใครพากันกลับไม่ได้ยุ่งเลยขาควย <laughs> เอาอย่างนี้ขอบคุณหลายๆเนาะกระโทกอู้ไม่ได้มาตั้งแต่นู้นหลายปีมาครั้งนี้เหมือนเดิมเนี่ยวัยรุ่นนางรำขนาดมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ถ้าไม่เห็นกับตาเนี่ยไม่เชื่อเด็ดขาดนะเนี่ยเขาไปเล่าให้ฟังก็ไม่เชื่อ <laughs> แต่ดูสูงวัยหน่อยแต่ก็ดูดี นางรำนักร้องขนาดนี้แล้วนางรำต้องขนาดนั้นแหละมันหนีไม่พ้นกันเท่าไรดอกเอ้านางกระเทินนางรำมาจะคุยมากก็ไม่ได้เดี๋ยวนางรำกระโทกเนี่ยเวลาเขาโกรธน้ำตาลตกเลยนั้นเนี่ย มันก็บางคนความดันขึ้น เอางี้ซะ ฉันอยู่เขาใหญ่เขาใหญ่มีเรื่องมาเล่าถ้าไปเที่ยวเขาใหญ่เจอผีเสื้อเจ้าสาวสวยงามทักทายเธอหน่อยเด้อ ฤดูการเปลี่ยนร้อนวนฝนหนาวสัตว์โลกคนเรากายใจเปลี่ยนไปตามกาลเส้นทางชีวิตสักเนียววกวนทุกวันอาจแปรเปลี่ยนผันดังเรื่องราวเจ้าสาวผีเสื้อ ลั่นใจหาคู่ดูเพมันสืบสานตำนานดำรงเผ่าพงพันเครือจุดหมายปลายทางลำฝันท่าน้อยลอยเรือผ่านน้ำชาบเชื่อเห็นสวยห้วยลำตะคอง บินข้ามถนนสายมิตรภาพหนาวเปียกอาบคราบน้ำตานอง คอยหน่อยปีก หักยังประคองถ้าลาคันลองลอกทางสายเก่า จะกวดน้ำความรักให้โลกเรื่องรองกับตอบสนองให้เห็นเพียงเส้นทางเศร้า อยากให้เธอบินสูงกว่าเส้นทางสายเก่า บินเส้นทางดาวเจ้าสาวของชาวผีเสื้อ บินข้ามถนนสายมิตรภาพหนาวเหน็บเจ็บอาบราบน้ำตานอง คอยหน่อยปีกรักหักยังประคองทลาขันลองลอกทางสายเก่า สมบูรณ์งามความรักให้โลกเรืองรองกับตอบสนองให้เห็นเพียงเส้นทางเศร้า อยากให้เธอบินสูงกว่าเส้นทางสายเก่าบินสั้นทางดาวเจ้าสาวของชาวผีเสื้อ ฤดูกาลเปลี่ยนร้อนหมดโหหนาวผีเสื้อดวงดาวหน้าตาเส้นทางลำคาญด้วยปีกแห่งรักหักแล้วเลยฤดูกาลเจ็บเนาเศร้าฝันเงียบงันเจ้าสาวผีเสื้อเจ็บเนาเศร้าฝันเงียบงันเจ้าสาวผีเสื้อ